เกมแนวสวนสัตว์สยอง นอกจาก Zoochosis แล้วก็ยังมีเกม Zoonomaly ที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมีนาคม ที่หลายคนคงได้เคยชมเนื้อเรื่องกันไปแล้ว วันนี้ OKyouLIKEs จึงได้ลองนำตัวละครที่น่าสนใจเหล่านี้กลับมาเล่าใหม่ โดยการใช้ AI แปลงร่างพวกมันให้ดูสมจริงและน่ารักขึ้น ซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างนั้น ลองไปชมกันครับ
15.
Zookeeper เขาคือผู้ดูแลสวนสัตว์ที่จะเดินตรวจตราความเรียบร้อย และเมื่อเขาเห็นคุณ เขาก็จะวิ่งตามคุณอย่างไม่ลดละ หน้าตาโหดๆแบบนี้ ไหนลองใช้ AI เปลี่ยนร่างดูซิ โอ้ ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงนะ แบบนี้ต้องเต้นโชว์ให้ดูหน่อยแล้ว
14.
Monster Monkey มันคือสัตว์ประหลาดลิงขี้สงสัย มันค่อนข้างอยากรู้อยากเห็น มันจะกระโดดตามคุณ และจู่โจมคุณเมื่อคุณเผลอ ไหนดูซิ ลองจับมันเปลี่ยนร่างด้วย AI กลายเป็นลิงจ๋อน่ารักที่มีแขนขาเหมือนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
13.
Stick Spider Monster มันคือสัตว์ประหลาดแมงมุม ตัวนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมาก ตัวมันเป็นแท่งสูงๆ แถมยังมีแขนขายาวเก้งก้าง รู้สึกว่าจะน่ากลัวนะเราอะงั้นลองเปลี่ยนร่างให้ดูซอฟๆน่ารักหน่อยก็แล้วกัน กลายเป็นแมงมุมมุ้งมิ้ง ดูคลิปนานๆ พักหาอะไรทานหน่อยแม่ กับหมึกกรุบซันสุ ขนมของว่างยอดฮิตที่หาซื้อยากจริงๆ งั้นก็สั่งออนไลน์มันซะเลย หมึกกรุบรสหม่าล่ามีทั้งรสดั้งเดิมและรสเผ็ด 1 ถุงมี 6 ซอง แบ่งให้น้องแบ่งให้พี่ดีจังเลย ซึ่งเมื่อคุณสั่งสินค้าจากแท็กตะกร้า หรือที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็เท่ากับว่าคุณได้เป็นผู้สนับสนุนช่อง OKyouLIKEs ให้เดินหน้าสร้างผลงานต่อไปได้อีกนานๆเลย ขอบคุณมากครับ
12.
Monster Koala มันคือสัตว์ประหลาดหมีโคอาล่าที่มีหูกลมใหญ่ทั้งสองข้าง มันจะคอยฟังเสียงฝีเท้า และไล่ตามคุณด้วยความเร็ว และพอให้ AI เปลี่ยนร่าง มันก็กลับกลายเป็นหมีโคอาล่าสาวที่น่ารัก มีตากลมแบ๊วกับขนสีเทานุ่มนิ่ม
11.
Monster Giraffe มันคือสัตว์ประหลาดยีราฟที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว มันมีขายาวและคอยาว แต่มันก็ชอบที่จะก้มหัวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อใช้ AI เปลี่ยนร่าง มันก็กลายเป็นยีราฟสีเทาที่มีตากลมโตเหมือนเดิม ก็หายหลอนขึ้นมานิดนึง
10.
Friendly Ostrich มันคือนกกระจอกเทศผู้เป็นมิตร เป็นนกที่มีนิสัยอ่อนโยนและไม่ทำร้ายผู้เล่น จมูกของมันแหลมมีรูปร่างเหมือนแครอท และเมื่อมันถูกเปลี่ยนร่างโดย AI แล้วก็ช่างน่ารัก มีดวงตากลมโตสีดำทั้งสองข้าง บ้องแบ๊วสุดๆ
9.
Monster Elephant มันคือสัตว์ประหลาดช้างที่ไม่มีงวงและไม่มีงา มีแต่หูอันใหญ่สองข้าง แล้วมันก็จะส่งเสียงร้องดังสนั่นเมื่อเห็นผู้เล่น และเมื่อใช้ AI แปลงร่างให้มัน ดูสิ กลายเป็นช้างตัวสีเทา มีหูใหญ่โต แบบนี้มันดัมโบ้ชัดๆเลย น่ารักจัง
8.
Monster Bear มันคือสัตว์ประหลาดหมี ใครได้เจอตัวนี้ก็คงต้องร้องว่านี่มันเปรตวัดสุทัศน์ แต่เอ๊ะ หรือว่า Siren Head สูงจริงๆ งั้นลองมาดูซิว่าเจ้าหมีแขนขายาว ถ้าให้ AI เปลี่ยนร่างแล้ว ว้าว เป็นหมีเอวบางหุ่น slender ก็เก๋ไปอีกแบบ
7.
Monster Rabbit มันคือสัตว์ประหลาดกระต่ายที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขี้อายหรือว่ามันเล่นซ่อนหาอยู่ เพราะมันชอบใช้มือปิดตาไว้ตลอด และเมื่อเราจับมันแปลงร่างใหม่ ดูสิ มันกลายเป็นกระต่ายสีเทามีเขี้ยวที่หน้าตาเจ้าเล่ห์มากจริงๆ
6.
Friendly Slime มันคือสลามผู้เป็นมิตร จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ไอ้ตัววุ้น ไอ้ตัวเยลลี่ หรือไอ้ตัวนุ่มนิ่มดี สลาม เจ้าตัวเด้งดึงมีลูกตา ซึ่งตัวมันก็จะดูเทาๆดำๆมอมแมม งั้นก็ให้ AI เปลี่ยนร่างมันให้มีสีสันขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีหนวดด้วย น่ารักเลย
5.
Monster Fish มันคือสัตว์ประหลาดปลาน้ำลึกขนาดยักษ์ที่อยู่ใต้น้ำพร้อมกับปลาตัวเล็กอื่นๆ ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิท และมันจะอ้าปากอยู่ตลอดเพื่อรองับเหยื่อ และเมื่อเจ้าปลาหน้าโหดหัวแหลมแปลงร่าง มันก็จะกลายเป็นปลาสีรุ้งตาโตที่มีขนนกอยู่บนหัว
4.
Friendly Frog มันคือกบผู้เป็นมิตร เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ทำร้ายเรา ชอบเดินไปมา เดินไปทั่ว ที่ดูไปแล้วมันก็คล้ายกับซี่ฟันเดินได้เลย มันเหมือนกบตรงไหนเนี่ย และเมื่อใช้ AI เปลี่ยนร่างเจ้ากบ มันก็น่ารักขึ้นมามากๆเลย กลายเป็นกบเคโรสีเขียวร้องอบอบ
3.
Friendly Lizard มันคือกิ้งก่าผู้เป็นมิตร ที่แม้ว่าหน้าตาของมันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ แต่มั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่ทำอันตรายเราแน่นอน และนี่ก็คือภาพของเจ้ากิ้งก่าเมื่อถูก AI เปลี่ยนร่าง กลายเป็นกิ้งก่าสีรุ้งตาโตอยู่ในทะเลทราย
2.
กับอีกหนึ่งตัวเป็นสัตว์ที่ไม่ทำอันตรายเรา นั่นก็คือ Friendly Cow หรือวัวผู้เป็นมิตร มันคือวัวที่ไม่มีหูและไม่มีเขา แต่มีตากลมโตและมีปากกว้าง พอใช้ AI เปลี่ยนร่างให้มันก็กลายเป็นวัวที่มีหูมีเขาขึ้นมาเลย แถมยังมีตากลมแบ๊ว น่ารักง่ะ
1.
ตัวสุดท้ายนี้กับสายโหด Smile Cat หรือแมวยิ้ม มันเป็นแมวจอมสังหารที่มีคอยาว มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เท่าบ้านเลย นอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีแมวยิ้มระดับหัวหน้าใหญ่ นั่นก็คือ Monster Smile Cat โอ้ น่ากลัวจริงอะตัวนี้ และเมื่อเราใช้ AI เปลี่ยนร่างเจ้า Smile Cat มันก็กลายเป็นแมวน้อยมุ้งมิ้งสีชมพูสุดยอดเลย ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเคคาเฟ่อยู่ไลนะครับ กับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลย แล้วพบกันขอบคุณมากครับ